สวัสดีพี่ๆเพื่อนนะครับวันนี้ครับคนค้นพระนะครับ EP พิเศษครับ EP ที่174นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับรายการละ200 บาทนะครับรายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ2รายการ300 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อครับ084 903 7676นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จเก่านะครับนี่ครับ <coughs> นี่ครับ ผงคราบฝุ่นคราบหิ้งนะครับนี่ครับ เก่าๆนะครับหมายเลข1นะครับ หมายเลข2นะเป็นสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับนี่ครับ สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับสภาพสวยเดิมนะครับนี่ครับ มองเห็นมวลสารเลยนะครับเป็นเม็ดๆนี่ครับตามในเนื้อผ้านะครับนี่ครับ สมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับเก่านะครับหมายเลข2นะครับ สวยคมชัดนะครับ หมายเลข3นะครับเป็นสมเด็จปกโพหลวงปู่โตะนะครับ สมเด็จปกโพหลวงปู่โตะนะครับหมายเลข3นะครับ หมายเลข4นะครับเป็นเหรียญพัดยศนะครับหลวงปู่เทศนะครับ ปี38นะครับ เหรียญพัดยศหลวงปู่เทศ วัดหินหมากเป้งนะครับ หนองคายนะครับนี่ครับ หมายเลข5นะครับเป็น งบน้ำอ้อยนะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่ครับ หลวงพ่อเนียมนะครับตะกรุดเก่า ตะกั่วเก่านะครับนะครับ เป็นสนิมแดงแล้วนะครับหมายเลข5ครับ หมายเลข6นะครับเป็นขุนแผนชมตลาดต่อโค้ดนะครับเนี่ยครับขุนแผนชมตลาดต่อโค้ด หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับนี่ครับหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ ขุนแผนชมตลาดหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ หมายเลข7นะครับเป็น หลวงพ่อเผือกนะครับ หลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ2520นะครับเนี่ยครับพศลึกนะครับ หลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ2520นะครับ หมายเลข8นะครับเป็นรูปเหมือนปั๊มหลวงพ่อไสนะครับวัดช่องลมนะครับเนี่ย เป็นองค์เล็กๆนะครับหลวงพ่อไสวัดช่องลมนะครับ หมายเลข8นะครับ หมายเลข9นะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อไสนะครับวัดช่องลมเหมือนกันนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ เนื้อทองผสมนะครับหลวงพ่อไสวัดช่องลมครับหมายเลข9นะครับ หมายเลข10นะครับเป็น พระถ้ำเสือนะครับเนื้อดินนะครับ พระวัดถ้ำเสือเนื้อดินครับหมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับหมายเลข11นะครับ หมายเลข12นะครับเป็นชินราชนะครับ ชินราชเนื้อทองผสมนะครับหมายเลข12นะครับ หมายเลข13นะครับ เป็นหลวงพ่อปานนะครับเป็นเนื้อผงนะครับอันนี้เป็นเนื้อผงนะครับ พิมพ์ ทรงคุดนะครับขี่คุดนะครับเป็นเนื้อผงล้วนนะครับเนี่ย3นะครับ14นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับเนื้อดินนะครับ นี่เป็นพิมพ์ขี่เม่นนะครับหมายเลข14นะครับ ผงนะครับ 15นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่ศุขนะครับเนื้อทองผสมนะครับหลังเป็นยันนะครับเนี่ย เก่านะครับดูนะครับมีรอยแตกมีรอย เนื้อเกินนะครับ เป็นเม็ดๆนะครับก็มีรอยบล็อกแตกนะครับ หล่อโบราณนะครับ เนื้อ ออกเขียวๆเลยนะครับนี่ครับ เก่านะครับ อมเขียวอมแดงเลยนะครับ หมายเลข16นะครับเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงนะครับ17นะครับเป็นพระร่วงหลังลิ่มนะครับ เนื้อตะกั่วนะครับ18นะครับเป็น หลวงพ่อสุขวัดโพธิ์สายทองนะครับหลวงพ่อสุขวัดโพธิ์สายทองนะครับนะครับ เหรียญยังสวยนะครับเหรียญนี้นะครับ หลวงพ่อสุขวัดโพธิ์สายทองนะครับ19นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะครับนี่ครับ หน้าตาครับชัดเจนคมชัดลึกเลยครับ หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าศาลาลอยปี20นะครับนี่ครับ เหรียญนี้ออกม่วงนะครับเหรียญนี้สวยนะครับหมายเลข19ครับ หมายเลข20นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสมชายนะครับเนี่ย หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนะครับนี่ครับ หลังเป็นพระประธานพรนะครับ ครบ59ปีนะครับ21นะครับ เป็นพระลือนะครับ เนื้อดินนะครับนี่ครับ22นะครับเป็น ชินราชเข่าลอยนะครับหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมรุ่นแรกนะครับเนี่ยครับ ชินราชเข่าลอยหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมรุ่นแรกนะครับนะครับสวยๆคมๆเลยนะครับ23นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อตะกั่วนะครับ 24นะครับเป็นพระผงรูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับเนี่ยฝังพลอยนะครับ หลังเป็นยันนะครับ25นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อโตนะครับ วัดบางพีนะครับหลวงพ่อโตวัดบางพีเป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ มีรอยตัดช่อนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ26นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ จอบใหญ่สภาพใช้นะครับ สภาพใช้นะมัน26นะครับ27นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อดีนะครับ เหรียญหลวงพ่อดีนครปฐมนะครับ28นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ29ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ 30นะครับเป็น พระจีนนะครับเนี่ยเป็นหล่อครึ่งซีกนะครับเนี่ยครับ หล่อครึ่งซีกนะครับ เป็นพระจีนนะครับเนี่ยครับ สวยนะครับนะครับ รายละเอียดคมชัดนะครับเนี่ย31นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเชื้อนะครับ วัด บำเพ็ญบุญนะครับวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับเนี่ย จังหวัดชัยนาทนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเชื้อนะครับวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับเนี่ยครับ32เป็นรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อจาดนะครับเนี่ยครับ มีรอยตัดช่อนะครับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบานะครับเนี่ย 33นะครับเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อ โอนครับ วัดโคกเดือนะครับ ปี25นะครับ รูปหล่อหลวงพ่อโอนวัดโคกเดือนะครับลูกศิษย์หลวงพ่อเดิมนะครับเนี่ยครับ ปี25นะครับสภาพสวยนะครับ34นะครับเป็นรูปหล่อเหมือนกันครับรูปหล่อชินราชนะครับเนี่ยครับ ไหลทองสวยๆเลยนะครับแล้วก็ หูเชื่อมนะครับน่าจะพอสอลึกนะครับเนี่ยหูเชื่อมนะครับ ไหลทองสวยๆนะครับนี่ครับ หูเชื่อมนะครับเป็นหูเชื่อมนะครับ ชินราชหูเชื่อมนะครับ35นะเป็น สมเด็จปริสุทธโธนะครับ สมเด็จหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่นะครับ สมเด็จหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับเป็นสมเด็จเนื้อ ทองแดงนะครับนี่ครับ ทองแดงลมดำนะครับ36นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรนะครับ เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อเพชรนะครับวัดท่าหลวงจังหวัดพิจิตรนะครับ37นะครับเป็นพระพรหมนะครับ เหรียญพระพรหมเนื้อตะกั่วมีจานนะครับหูเชื่อมนะครับมีจานหน้าหลังนะครับนี่ครับ เหรียญพระพรหมเนื้อตะกั่วหูเชื่อมมีจานหน้าหลังนะครับ38เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับเนี่ยรุ่นสอนฤทธิ์นะครับเนี่ยเป็นหลวงพ่อรวยด้านล่างเป็นพระนารายณ์นะครับ รวยรวยนะครับพร้อมกล่องเลยนะครับเนี่ย ปี57นะครับ หลวงพ่อรวยปี57นะครับ พร้อมกล่องนะครับ39นะเป็นหลวงพ่อลุ่งนะครับปี55นะครับ เหรียญหลวงพ่อลุ่งปี55นะครับเนี่ยครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับแล้วก็ มีโค้ดเลเซอร์นะครับเนี่ยปี55นะครับหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ หมายเลข40นะครับเป็นหลวงพ่อลุ่งปี59นะครับนี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือปี59นะครับ ต่อโค้ดนะครับปี59นะครับเนี่ยสวยคมเรียบตึงเลยนะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 084 903 7676 นะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการละ 200 บาทนะครับ2รายการ 300 บาทนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ